สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับช่องสาวเหนือสบายสไตล์ขวัญชาแนลเจ้า วันนี้มาทำอาหารเหนือก็จะอู้เหนือหน่อยนะเจ้า อู้ไทยเมื่อใดมันชอบป่าแรดป่าแรดอยู่หันเจ้า อู้บะทอบ อู้บะถูกเจ้า อู้ภาษาเหนือนั่นน่ะดีแล้วเนาะ อู้ภาษาเหนือพองน่าดีแล้วเจ้า อู้ภาษาไทยน้องขวัญชอบพะเลิดเจ้า เขาก็ไข้หัวน้องขวัญเจ้า อู้ภาษาบ้านตัวเก่า อู้ภาษาท้องถิ่นตัวเก่าเนี่ยมันสุดยอดละเจ้า อี้กะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเจ้ากูคนปะกับน้องขวัญแหมแล้วก็ช่องสาวเหนือสบายสไตล์ขวัญชาแนลเจ้า วันนี้น้องขวัญมีเมนูสุดเจ๋งของภาคเหนือเลยนั่นก็คือตำบะเขือม่วงเจ้า ส่วนผสมบ่ได้มีอย่างยุ่งยากเลยเจ้าง่ายๆเนาะก็เจ้าอาหารเหนือบางเมนูบ่ได้ยุ่งยากเลยนะเจ้า ส่วนผสมเครื่องปรุงก็บ่ได้นักอะอย่างเนาะ บางเมนูยังซุปบะเขือม่วงก็ใส่แค่กะปิแล้วก็เกลือ ถ้าเฮาชอบผงชูรสเฮาก็เติมผงชูรสไปเหีย ถ้าเฮาชอบปลาห้าให้มันนัวๆเฮาก็ใส่น้ำปลาห้าปรุงรสสำเร็จรูปไปก็ได้เจ้า จะเป็นปลาห้ายี่ห้ออย่างก็ได้เนาะ จะเป็นนางฟ้า ปลาล่าขาวนา ปลาล่าพี่ไหม ปลาห้ากัดนัดซ้ำลำเจ้า ใส่ไปเตอะ มันอยู่ที่คนยะปุ่นลำบ่ลำมันออกมาจะได้ โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าน้องขวัญ
เอาหอมเอาพริกไปซอยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เจ้าก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้อบเนาะ แต่ว่าน้องขวัญจะเพิ่ม เห็ดลงไปนะเจ้า น้องขวัญว่ามันลำดีเนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปพอเลยเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้อบเลยเจ้า หั่นออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเจ้า เอาเข้าตู้อบกันเลย ใส่เกลือลงไปเจ้า ตามด้วยกระเทียม หอมหัวใหญ่ หลังจากนั้นใส่เห็ดลงไปเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า เฮามาตำส่วนผสมให้เข้ากันเนาะ ตำพอละเอียดหยาบๆเจ้า แล้วใส่กะปิลงไป ใส่กะปิลงไปเจ้า เรียบร้อยเนาะ มาเติมน้ำป่าห้าเจ้า ใส่ปลาห้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า โขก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 กลนให้มันเข้ากัน โขกส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเจ้า หลังจากนั้นเราจะใส่บะเขือม่วงที่เราเผาลงไปนะเจ้า หน้าตาของบะเขือที่เราเอาไปเผาเนาะ ที่เราเอาไปอบมานะเจ้า เราก็จะเอาใส่ไปตำกับน้ำพริกที่เราตำทิ้งไว้เนาะ เอาเฉพาะข้างในนะเจ้า เราบ่เอาเปลือกมันเน้อ เข้ากันดีแล้วเจ้า หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว น้องขวัญก็จะมาใส่ไข่ต้มนะเจ้า ใส่ไข่ต้มลงไป แล้วก็โขกโขกเจ้า โขกให้ไข่ต้มมันแหลวเลยนะเจ้า แต่บ่ใจแหลวเยอะนะเจ้า แหลวเป็นขวบเป็นคาบพอพอดีเนี่ยเจ้า ผสมกันพอเข้าที่เนาะ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปตัวเจ้า เพิ่มความหอมนะเจ้า ผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่ใบสะระแหน่ลงไป ใส่ไข่ต้มลงไปเนาะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ เราก็จัดใส่จานเลยเจ้า เราก็มาแต่งหน้ากับไข่ต้มนะเจ้า เรามาแต่งหน้าเขาเพิ่มสีสันเนาะ เสร็จแล้วเจ้า เมนูตำน้ำพริกบะเขือม่วงใส่ไข่ต้มเจ้า พอหน้าตาดู มีไข่ต้มตัวเจ้า แล้วก็มีปลาเค็มเนาะ หน้าตาใจได้ก็เจ้า ง่ายๆเนาะ บ่มีอหย่างเยอะ ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่พริกเหีย ใส่เกลือ ใส่กะปิ ใส่ห่าลงไป นิดๆหน่อยๆ ปรุงรสตามเฮาชอบเนาะเจ้า มันจะได้ยากเลย อาหารเหนือบางสิ่งบางอย่างก็ยะง่ายแกงง่ายเจ้า เป็นน้ำพริกยิ่งง่ายง่าย ถ้าเป็นน้ำพริกหนุ่มนี่ก็จีหอม จีหอมเตียม จีพริกหนุ่ม ใส่เกลือให้น้อยเดียว ตำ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 ก็เสร็จละ กินได้เลยเจ้า น่ากินเนาะ อืม อืม เหมาะเจ้า ล้ำ